เกิดข้อผิดพลาด
เอ้า ถ่ายเรียบร้อยมื้อนี้เลี้ยง
บ่
มื้อนี้เฮามีตังค์ เฮาได้เงินพันละ
เดี๋ยวมันพันคือกันซั่น เดี๋ยวพันคือกัน
เฮาได้เงินพันแล้ว
ก็ได้เร็วแท้
ของแท้เนาะ 300 200 300
แซ่บบ่
ไม่แซ่บตอนถามนี่แหละ ตอนแรกก็แซ่บอยู่
ไป ไป มาหามันย่างมาหาเลย มีสองตอง จำได้บ่ มาหามันย่างเลยรถมาเลย
แซ่บบ่
บอกว่าบ่แซ่บตอนถามนี่แหละ
เอาผสม เอาแล้ว
กินจริงปะเนี่ย
เอาแล้ว เริ่มมั่วแล้ว
พอแล้ว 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 ยาแก้ไอ
ชอบใจเอานะ ไม่เกี่ยวนะ ไม่ได้ลงให้นะ
คือจืดเนี่ย ของบักหนึ่งคือหวานเนี่ย
หนึ่งมันผสมมันนั่นเพิ่มเนาะ
บ่ ในขวดของมันน่ะแหม
อันนี้ขวดมันก็หวาน หนึ่งมันเป็นวัยรุ่นกินเนาะ เดี๋ยวก็จะกินเสร็จ
ขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สด สวัสดีครับ บรรยากาศสุขุมวิทซอย 3 ครับผม นี่ในยามเที่ยงคืนกำลังจะครึ่งครับ กำลังเดินครับ แถวนี้เขานอนกลางวันกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีทักทายครับผม
สวัสดีทักทายตอนเที่ยงคืนบ่
นี่ครับ ไอ้หนุ่มสามล้อ
สามล้อ ซอย 3
ไอ้หนุ่มสามล้อ หน้าโรงแรมเกตครับ สุขุมวิทซอย 3
อืม <laughs> มาครับเข้ามาเยอะๆครับ
มาครับมา
มาดูเยอะ
แถวนี้เขาไม่หลับไม่ไหลกันนะครับ เขายังเดินกันอยู่ <coughs> YouTube เลยนี่
ๆช่วงนี้รถติดตายเลยฮะ
20อ่ะ YouTube เลยเนี่ย
YouTube
บุหรี่ ไม่เอาบุหรี่เข้านะครับ
เออห้ามเอาบุหรี่เข้าเขาไลฟ์สดอยู่
นี่ ได้ปะ
นะไม่ได้ไม่ได้
นี่มองไม่โลกครับ
<coughs> แต่ไอ้ตอไหนแต่ ไม่ได้นะขึ้นแดงเลย
เซนเซอร์อย่างนี้ได้ปะ
โอ้ YouTube นี่
สนใจใช้บริการหนุ่มหล่อได้ครับ
ราคาไม่แพง ใกล้ไกลคิด 500
เรื่องเยอะบุหรี่อุ๊ย
บุหรี่ยกไปดิ
เห็นไอ้นั่นไลฟ์สดยังดูดบุหรี่ไฟฟ้าอยู่เลย
ใครไลฟ์สด
แอบดูดไอ้ป๋าหนุ่ยอ่ะ
ว่าก็ไม่เห็นไง
ดูดไลฟ์แล้วพ่นควันออก
คุณอย่าพูดนะเขาไลฟ์สดอยู่นะ เขาไปฟ้องคุณได้นะ มาตรา224 236 248 คุณโดนนะ
ไปดีกว่าพวกนี้พูดอะไรกันไม่รู้ นะครับมาเดี๋ยวพาไปชมสาวๆ พ่อใหญ่ <coughs> พ่อใหญ่ ลูกหลานก็ไม่สนใจ ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างให้ต้องมานั่งเอาตลับขับตานอน
โอ้นี่เดแมคโคร
ดูความหล่อของตัวเอง <laughs> มีเขินมีเขิน
นี่เขามีแมคโครนี่เดแมคโคร
อืม
อันนั้นไลฟ์สดอันนั้นไลฟ์สดอยู่นะ
ไม่ แต่ที่เขาไม่หลับไม่นอนเนี่ยครับ สวัสดีนะครับสุขุมวิทซอย3ครับนี่แถวนี้เป็น โซนอาหรับครับผม สาวอาหรับสวยๆนะครับ หล่อก็มีครับ ตึกนี้สร้างใหม่ครับ เอา เคบับครับ เคบับชาวาม่าครับ Finish เหรอ Customer too much. You take small, not big. 6 กิโลเหรอ <laughs> Today 6 กิโลเหรอ Six Where ที่ไหน
يا ابو الشباب العرب اقوى مكان افتح اليوم.
เอสบาอิสโกอาหรับ อ๋อ เปลี่ยนชื่อเป็นอาหรับตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อาหรับ อาหรับ
อ้าว เปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ
อาหรับ Night club อาหรับ
อินเดียไม่ใช่เหรอ
No India, no Arab.
Company อินเดียไม่ใช่เหรอ
No, no ไม่ใช่
และ company ที่ไหน
ฮะ
Company ที่ไหน
Company
เออ ที่ไหน
ปากีสถานี
ปากีสถาน
But the manager Arab.
Manager Arab. I take เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย I take customer go เท่าไหร่
You? Commission?
เออ
ไม่รู้นะ
เฮ้ย You ไม่ให้ I เหรอ
I work.
You work ที่ไหน
นี่อาหรับอะ
يا غالي. นี่ครับเบิ่ง สบายสบายสไตล์ ROV กำลังเคร่งเครียดอยู่ครับ ปั่นแรงอย่างเดียว หนึ่ง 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 แขกมาเหรอ ข้างหลัง แกล้งครับ แกล้ง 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 ปั่น ปั่น แกล้ง พ่อใหญ่กลับบ้านได้แล้ว พ่อใหญ่
มาก็เที่ยว
วินหนึ่งปั่นแรง
ปั่นแรงแล้ว โอ้ย วินหนึ่งปั่นแรง กดดันเนาะ วินหนึ่ง
ได้ยอดแล้วบ่
ฮะ
เอ้า ยอดที่ขึ้นมาอีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีสุขุมวิทซอย 3 เข้ามาแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ
กด
ขอบคุณครับ
ให้ด้วย
Subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่พ่อหนุ่ม อ่ะ ไปไหน Where you go? Friend. โอ้ เมื่อกี้นี่
เที่ยงคืน
ขึ้นสูงสุดแค่ 20 เองเลย สวัสดีครับ เมื่อเอาไลฟ์สดตอนตึกแหลงพาป่ายัง 200 อยู่ 200 300 นี่อะไรไม่รู้ อยากออกแต่หน้า อยากอยู่แต่หน้าจอดูดิ คนนี้เขาเป็นนิสัยคนดีครับ คนดีที่เสียแล้ว เมียทิ้งลูกก็ทิ้ง ลูกก็ด่า
วันนี้ไม่ให้อาหารหนูเหรอ
วันนี้
ไม่มีสปอนเซอร์
ไม่มีสปอนเซอร์ No money, no money.
เล่นเกมอยู่ เล่นเกมอยู่ ไปดึง
อ่ะ อีจบแล้วบ่ Same, same, same. 200. No inside hotel นะ เอา stop. Inside เหรอ
มาอยากได้ฟาดฟาด
อันนี้แบบ เออ
ฟาดฟาด
มี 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 อ๋อ this อ๋อ อ๋อ this โอเค bye بكرة بكرة بكرةมีฮะ โอเค <laughs> สาวอาหรับครับผม สาวอาหรับ สาวดูไบ สาวดูไบสาวกาตาร์ นี่ เนี่ยมอดิฟครับมันดิฟมาดิฟมาดิฟเนี่ยมอดิฟ สุขุมวิทซอย3ครับผม นี่เป็นแหล่ง กลางคืนครับกลางวันนี่เงียบนะครับ ร้านค้าปิดหมดครับเปิดประมาณเที่ยงครับแถวนี้ ถ้าร้านค้าครับ
เจ๊มีคิมล็อกป่ะ
มันให้อะไรมันให้ เนี่ยมันให้นี่คืน
เมื่อกี้มีคิมล็อกเหรอ
ก็นึกว่ามันชี้มานี่ที่ไหนได้มีไม่มี
มีบอก
ที่ไหนได้ไปแย่ไม่เอาไม่มีจะไปหาอะไรจะไปหวงทำไมไม่มีก็คือไม่มี Oh friend
Okay, Kaimana Corona, my man meeting.
where you from?
Okay, this
No, where you from?
same price. Huh?
One team same
I know I live here, bro.
same me.
Why you do?
<laughs> ไอ้นั่นไม่ใช่ครีมล็อก
ถอนฟันตัวเอง
โอ้โธ่ไหนไหนไหนเงา เงาถอนฟันยังไง อ่ะเว้น
Hello. Where you go?
Shamu Hotel, Shamu Hotel.
ชามาเว
Bangkok Hotel.
โรงพยาบาล hospital นะ
How much?
200 บาท
Huh? 200?
Good.
You know where?
Hospital Bangkok.
Yeah.
เอ้ you know.
Last, last, please.
Last enough. เมียเทนคำซินโอเค
Oh my God.
last
No. How much?
เมียเทนคำซิน last
No, you tell it 200. I listen.
<laughs> แหมกลัวไม่ได้กลับบ้านเลยนะ
เดี๋ยวจะไปจ่ายค่าวินไง
เนี่ยครับอยู่หนองจอกมินบุรีนะครับเนี่ยถึง8 ริ้วกี่กิโลนะ
56 กิโล
ไม่ถึง8 ริ้วกี่กิโลนะ
25 กิโล
อ๋อ25 กิโลครับ8 ริ้วครับขับรถมานี่ครับสุขุมวิทซอย3
โอเค
Music เอ๊ะ Music 100 บาท
Free free.
Free, free. We are in Thailand.
อ่ะ for me
Number here.
และ listen
People Thailand.
for me 100 บาท
Madam, madam.
Ah,
Name here.
We 100 บาท
โอ้
after one year.
لا بكرة روح
I'm coming.
بكرة روح يوم
لا لا لا، أنا يجي اليوم اليوم.
อ๋อโอเค
One week here.
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ سلام عليكم
How are you?
Hello, I'm fine.
Guys.
When you
Come on. Hey, same hotel, madam.
When أنا fucking memory
Yes, I am standing here.
Yeah.
Oh, good.
อ๋อ Novotel.
Yes.
Novotel สยามสแควร์
Yes.
أنا معلوم อ่ะ
أنا
ไปมาชาร์จมาชาร์จครับ
لا لا.
ไปรัวคนตก
I need to do room.
เย่โอเค
Tomorrow.
โอเค
Come here, what you come back.
200 บาท same
200.
250 นะ
لا 100.
لا لا ما في كلام إسرائيل لا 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 200 บาท
يلا 150. يلا.
โอเคครับ
معلوم ها معلوم.
معلوم معلوم معلوم.
ده المول ها.
เอ้ยเอ้ยأنا معلوم.
Same same ها.
โอเคโอเค Same same.
Education.
Same same. أنا stop.
Yes.
امشي.
Yes.
โอเค
Okay.
Same รัวโอเคครับเราไปส่งลูกค้ากันนะครับ ผม
Thank you.
โอเค شكرا.
يا حارس شرف حياة يا صاحبي ما شرب الحين. إيه هاي يا خالد. منهم هاي اللعبة هاي في حشيش في شيء مخدرات. ما استعمل هذا الشيء.
สวัสดีนะครับเดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม